คุณผู้ชมคะก็จะพาไปดูนวัตกรรมล้ำสมัยโดยเฉพาะทางด้านของรถ อี วี จากแบรนด์ Honda กันบ้างค่ะ เพราะว่ามีการเปิดตัว The M.O.V.E by Honda นะคะ ที่นี่จะเป็นแหล่งรวบรวมนวัตกรรมล่าสุดของแบรนด์ Honda ทั้งรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าด้วยไปดูกันเลยค่ะ
ฮอนด้าประกาศเปิดตัว The M.O.V.E by Honda ศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริงแห่งแรกของแบรนด์ ใจกลางกรุงเทพอย่างเป็นทางการ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญบนเส้นทางของ Honda สู่อนาคต แห่งการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและความยั่งยืน ศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริงแห่งนี้จึงไม่ใช่เพียงพื้นที่การจัดแสดงเทคโนโลยี แต่คือการสร้างความผูกพันที่มีคุณค่า ก้าวสู่ความยั่งยืนและมอบประสบการณ์ที่เติมเต็มความหมายให้กับชีวิต เริ่มต้นที่โซนทางเข้าด้วยการเช็คอินแบบ interactive ที่พาผู้เข้าชมสัมผัสปรัชญาของ Honda ซึ่งยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลางเป็นหัวใจสำคัญมาอย่างยาวนาน ถัดจากโซนทางเข้าผู้เข้าชมจะได้ก้าวเข้าสู่ Dream Sphere ห้องจัดแสดงภาพเคลื่อนไหวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของ Honda Future Ride ในโซนนี้ผู้เข้าชมจะได้ชมภาพแห่งอนาคตของรถจักรยานยนต์ Honda ผ่านเครื่องจำลองการขับขี่อัจฉริยะ Future Mobility ถ่ายทอดวิสัยทัศน์ของ Honda สู่ระบบนิเวศการเดินทางยุคใหม่ Future Drive ถ่ายทอดวิสัยทัศน์ของ Honda ในการสร้างคุณค่าใหม่ให้กับโลกแห่งการเดินทาง จากความฝันในการรังสรรค์นิยามใหม่แห่งการขับเคลื่อนมาสู่ความจริง The M.O.V.E Cafe บทสรุปของการเดินทางภายใน The M.O.V.E by Honda พื้นที่สุดท้ายที่ผู้เข้าชมจะได้สัมผัสวิสัยทัศน์การเดินทางแห่งอนาคตของ Honda ผ่านรสชาติ ปิดท้ายประสบการณ์ครบทั้ง ห้า ประสาทสัมผัส ที่เป็นหัวใจของศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริงแห่งนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้ที่สนใจอยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ณ อี เอ็ม Glass ชั้น จี ศูนย์การค้า M Sphere ค่ะ